สวัสดีครับผมคลิปนี้ผมก็ไม่ได้มาเล่นนะครับ ก็จะมาขาย ไอ ดี นะครับเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับในราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับแล้ว ไอ ดี นี้ก็สามารถที่จะผ่อนได้นะครับผมนานสูงสุดคือ สี่ เดือนนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทไทย ไปดูกันนะครับว่าของในตัวมีอะไรบ้างนะครับ โอเคไปที่โกดังเลยนะครับผมโอเค แปดจุดห้า ดาวนะครับ ก็มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด กระบอกนะครับ ปืน Assault Rifle นะครับ ถ้า sniper ก็จะมี หนึ่ง กระบอกนะครับ ลูกซองก็จะมีอยู่ หนึ่ง กระบอกนะครับ แต่ว่าไม่ถาวรนะ ก็ สองร้อยเจ็ดสิบห้า วันนะครับที่เหลือนะครับ ก็ ก็เกือบปีเลยนะครับ Submachine Gun นะครับ ก็มีปืน Magic Universe นะครับ ก็เหลือ สองร้อย กว่าวันนะครับ ก็เกือบปีหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็มีปืน X Cyberpunk ด้วยนะครับ ถาวรนะครับ ไหนจะปืนนี้อีกนะครับ อันนี้เป็นปืนโปรโมชั่นนะครับ L Machine Gun ก็มีพวก Garuda กับ เอ เอฟ ถาวรนะครับ แล้วก็มีปืนบอม จี จี ด้วยนะครับสำหรับสายมัมมี่นะครับ แล้วก็ปืน แปด ดาวที่เหลือนะครับ อันนี้เหลือ สามสิบ วันนะครับ ไม่ถาวรนะครับ นี่ ของใหม่ๆเลยนะครับ พวก แปด ดาว แปดจุดห้า ดาวนะครับ นี่มีปืนไซลิงด้วยนะครับ ปืนนี้สายบอมแมทชอบมากนะครับ ก็มีถาวรเหมือนกันนะครับ ไหนจะปืนอื่นๆอีกนะครับ ก็มีพวกแฟลชพอยต์อะไรพวกนี้นะครับ ก็มีหมดทุกอย่างเลยนะครับผม ซื้อไปพร้อมเล่นนะครับ ไม่ต้องเติมเพิ่มก็ได้นะครับ นี่มีปืนพิษไว้ลง Dragon Area ด้วยนะครับ ก็อัพเต็มหมดแล้วนะครับ ปืนพกมาปืนพกบ้างนะครับ ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ มีพก แปดจุดห้า นะครับ ธนู แปดจุดห้า ก็มี ส่วนปืนพกฮิวเลือดก็เหลืออยู่ เก้าสิบ วันนะครับ ไหนจะมีธนูนะครับที่ได้จากด่านรูแลนนะครับ ก็มีถาวรนะครับ โอเค แล้วก็มาดูมีดกันบ้างนะครับ มีมีดตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นมีด แปดจุดห้า นะครับ ไหนจะมีดน้ำแข็งนะครับ มีด แปด ดาวครับ มีดซีซ่านะครับ ก็เหลืออีก สองร้อย กว่าวันนะครับ แล้วก็มีดตัวนี้นะครับ ก็เป็นมีดตัวใหม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็น Demon Slayer ครับ ก็เป็นทวนนะครับ แต่ว่าไปย้อมแมวมานะครับ นี่ Golden ก็มีครับผม นี่มีดนี้ก็มีเหมือนกัน ก็เกือบจะทุกอย่างอะครับผม ก็เป็นของใหม่หมดเลยนะครับ ระเบิดนะครับ ก็มีระเบิดแฟลชตัวนี้นะครับ เมื่อก่อนมันบั๊กเด้งเนาะ ตอนนี้มันก็แก้แล้วนะครับ ไหนจะเป็นระเบิดน้ำแข็งนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูชุดเซตนะครับ ก็มีชุดเซตผู้หญิงกับผู้ชายปนกันไปนะครับ นี่ก็ตามนี้เลยนะครับ นี่มีชุดตัวนี้ด้วยนะครับ นี่สุ่มได้จาก Time Space มานะครับ ชุดนี้ก็มีนะครับ นี่เหมือนกัน แล้วก็นี่เลย Time Space เหมือนกันนะครับ มีทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับ แต่ว่าทำไมมันจอดำ เดี๋ยวนะ อันนี้คือผู้หญิง อันนี้ตัวผู้ชาย โอเค ส่วนชุดศีรษะบนล่างก็เหลือไม่กี่วันก็หมดแล้วนะครับ โอเค มาดูปีกกันบ้างนะครับ ปีกก็ประมาณนี้เลยนะครับ ปีกทั้งหมดที่มีนะครับ แต่ขาดอย่างเดียวก็คือปีก ปีกหัวใจนะครับ ที่มันบั๊กวิ่งนะครับ มันไม่มีนะครับ แต่ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับ นี่มีผ้าคลุมด้วยนะครับ อุ้ย มาส่วนหัวนะครับ ก็นี่เลยครับ ที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ หน้ากากก็มีหน้ากากปกวิ่งหนึ่งด้วยนะ ถุงมือ ถุงมือก็ตามนี้เลยครับ ตามที่เห็นเลย ปากก็นี่เลยครับ ตามนี้เลย ก็มีแจกฟรีนะครับ แล้วก็ไตเติลก็ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ไอเทมก็จะประมาณนี้เลยครับ หลักๆก็จะเป็นพวกปืนซะมากกว่านะครับ ปืนแน่นๆเลยนะครับ ผมจะบอกให้นะครับ โอเค แล้วก็มาดูส่วนในช่องที่ใช้งานอยู่นะครับ ก็มี ดับเบิลยู ซี นะครับ เป็นปืนแปดดาวถาวรนะครับ ไหนจะปืนพก submachine gun นะครับ อันนี้ก็เป็นปืนโปรโมชั่นเหมือนกันนะครับ ก็แปดดาวถาวรนะครับ อันนี้ก็เป็นมีดน้ำแข็งเหมือนกันนะครับ ทำไมเหมือนมีมีดน้ำแข็งสองเล่ม เออ มันมีสองอันนะครับ เป็นมีดน้ำแข็งถาวรนะครับ มีทั้งสองอันเนี่ย แล้วก็มีมีดอาราม โยโย่ lightsaber นะครับ อันนี้น่าจะถาวรหมดเลยนะ แล้วก็มีระเบิด เจ ดี ด้วยนะครับ awake มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถาวรนะครับ แล้วก็ระเบิดแฟลชระเบิดควันนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็มีโบแดงนะครับ โบแดงอันนี้บัควิ่งนะครับ บัควิ่งเห็นเขาบอกว่าเท่าเขาเลยนะครับ เท่าเขาเท่ามงกุฎนะครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีดอกกุหลาบสีเหลืองด้วยนะครับ อันนี้ก็บวกวิ่งปกตินะครับ ถาวร ส่วนอันนี้ก็ไม่น่าจะบัควิ่งนะครับ หรืออาจจะบัควิ่ง ผมก็ไม่แน่ใจแต่รู้สึกว่าวิ่งเร็วอยู่นะอันเนี้ย แต่ว่าไม่ได้เวอร์มากนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ศีรษะบนล่างนะครับ อันนี้ถาวรเลยนะครับสำหรับตัวผู้หญิงนะครับ แล้วก็ชุดเซตตัวนี้นะครับ ชุดเซตถาวรนะครับ แล้วก็ถุงมือเขียวนะครับ อันนี้เป็นถุงมือที่เปิดได้จากกล่องด่าน Dragon Area นะครับ ก็บัควิ่งเหมือนกันนะครับ ถาวรนะครับ แล้วก็มีกำไลถาวรด้วย แล้วก็ปีกถาวรนะครับ ที่เหลือมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีการ์ดเมติกนะครับ ถาวร แล้วก็การ์ดระเบิดนะครับ เวลสามก็เหลือร้อยกว่าวันนะครับ นี่ตามนี้เลยครับ มีท่าเต้น ท่าท่าเต้นตัวนี้ด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้ท่าเต้นอะไรนะครับ มีอะไรอีกอะ มี วี ไอ พี การ์ดเปลี่ยนก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ แล้วก็มี title ตัวนี้ด้วยนะครับ ถาวรนะครับ เลือดบวกห้าครับ วิ่งบวกห้า เอ็กซ์ พี บวกสองร้อยครับ แล้วก็มี แปดแปดแปด ถาวรด้วย แล้วก็มี King of Glory นะครับ อันนี้ก็จะมี การ์ด การ์ดอะไรวะ การ์ด Protection การ์ดน่าจะเป็นเกราะนะครับ แล้วก็ เพิ่ม เพิ่ม อ่า ไม่ใช่ดิ เพิ่มหรือลดทำลายไอ้ส่วนหัวนี่แหละ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> นะครับ เอ่อ ต้องไปดูในมงกุฎแหละ มันมีบอกนะครับ แล้วก็มีการ์ดการระเบิดเลเวลสองนะครับ แล้วก็ เอส พี เพิ่มขึ้นอีก เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็แถมเคลื่อนที่ไวเพิ่มนะครับ อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ บอกว่า บอกเลยครับว่าตัวเนี้ยของวิ่งแน่นๆเลยนะครับ แต่ว่าขาดไอเทม Add Speed นะครับ แต่แค่นี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ ซื้อครั้งเดียวคือจบเลยนะครับ ไม่ต้องเติมเพิ่มนะครับผม มีอะไรอีกอะ ไหนจะกรอบเหรียญเงินตัวนี้นะครับ ก็เหลือระยะเวลาอีก สองร้อย วันนะครับ ก็จะหมดอายุนะครับ ใส่แบบนี้เท่ๆเลยนะครับ สำหรับคนที่เติมติดอันดับนะครับ เออ มีสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยง พาไปดูสัตว์เลี้ยงดีกว่านะครับ นี่นะครับ สัตว์เลี้ยงแปดดาวก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแล้วนะ หก นะครับ ห้า หก เจ็ด มีอยู่เจ็ดตัวนะครับ สัตว์เลี้ยงแปดดาวมีเจ็ดตัวนะครับ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า หก เจ็ด เอ้ย มีเจ็ดตัวดิ เออ ต้องมีเจ็ดตัวดิ ผมนับใหม่แป๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หก นะครับ มีทั้งหมดหกตัวนะครับ สามารถเปลี่ยนรูปแบบได้นะครับ ได้ทุกตัวเลยนะครับผม skill ที่มีอยู่ก็ เหลือไปมากแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ซื้อไปพร้อมเล่นครับ ไม่ต้องเติมเพิ่มครับ ของบวกวิ่งแน่นๆอยู่แล้วนะครับ มีบอม จี จี ด้วยนะครับ สำหรับสายมัมมี่นะครับ ที่กำลังตามหาดีอยู่นะครับ วี ไอ พี ก็ วี หก นะครับ ก็ตันแล้วนะครับ สองเก้าเก้าเก้า นะครับ standard ของมันนะครับผม หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ โอนกรรมสิทธิ์นะครับ สามารถผ่อนได้นะครับ นานสูงสุดถึง สี่ เดือนเลย นะครับผม ราคานี้ราคาเดียวนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อเฟซส่วนตัวของผมมาได้เลย นะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ